อันนี้แดนเซอร์ของซอแอนเด้อจ้า
เต้นไม่เคย
ยังไหม
สวัสดีอีกรอบนึงค่ะ ขอเสียงคนมากวนนะจ๊ะ คนละรอแล้วมาพอละน้องอาย น้องอายหรือทั้งใจอายเหินห่างจากมาป่าปล่อยห่าง ปล่อยห่างให้นั่งเศร้าดอกหัวใจ คนละไทยสัญญาใจว่าฮักแท้สิดูแลเปิดตัวอย่างตักมาทิมไม่อ้างว้างให้นั่งเศร้าอยู่ผู้เดียว เคียงเคียงไปสักแห่งก็ยังเทแต่ก็ยังเป็นตาได้คือจังน้องมันหักอายบ่มีง่ายดอกเป็นแต่ ใจยังแข็งบ่ลืมดอกอาย จากลืมไหลคำแค่น้องไปต่อนั่งทนเหงาท่าเจ้าเสมอเหลือแม่ตา ตัวอาย แรงเศร้าฟูมฟายเดี๋ยวมองหา ไปอยู่ใส จำใจต้องรอเรื่อยไป บ่ฮู้เมื่อใด สิได้เห็นหน้า นับจากนี้ไป สิบ่มีไผดอกได้จ้า สิเฝ้ารอวันที่อ้ายคืนหน้ากลับคืนมา สาวลา บ่มีรอ ขอบพระคุณค่ะ ผลงานเพลงโฮมแสดงแห้งฮักค่ะนะคะผลงานเพลงเพราะๆนะคะซึ่งถือว่าเป็นผลงานเพลงที่ ร้องแก้นะคะอะไรคะ
แล้วเสื้อมาใส่
เอา อรดีแดนค่ะ เมื่อนี้เอาแดนเซอร์ใจเกินแสนมาเทิงเวที ใจเกินร้อยค่ะ
ปื้อแดนเซอร์เจ้าคุยกับพวงงานแต่บัดแดนเซอร์นี่คือดี
โค้งขากับซ้ำกันเด้
แม่นบ่
แม่จ้า
แม่ผู้หญิงแท้บ่ยี่เจ็ดบ่ร้อยหัวนึง
แท้ว่าแท้ก็รู้แต่ว่าเมื่อคืนนี่อันที่แม่เขาไปอยู่ในลานเมื่อคืนไปแสดงอยู่อุบลอีแม่นั่งอยู่ข้างหน้ามากกับอีพ่อหลายๆคนนั่งงงอยู่ว่ามันผู้หญิงแท้บ่ เบิ่งไปกับนางเบิ่งอยู่โอ้พระเจ้ากะ แท้แท้ว่าแท้ก็รู้ให้พี่น้องถามเบิ่งกันละกัน
ถ้าเบิ่งสังเกตได้ไงอันว่าแท้มันจะเป็นเสียงหักอยู่ร้อนๆอยู่
อ๋อมีมันมีวิธีการเบิ่งบ่
นี่การเบิ่งคันผู้หญิงแท้มันสิเต้นมันสิบ่ระแวงหรอกคันกระเทยมันสิ
มีบ่ มีโอ้
มันประเทศเพี้ยนไปก็ได้กับผู้หญิงหรอกคือเราเด้อ
ในวันนี้ก็พิเศษค่ะแอน อรดีมาพร้อมกับทีมงานแดนเซอร์นะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับทางด้านสถานีกลางบางซื่อที่ให้โอกาสกับหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็รวมไปถึงนะคะไอแอน อรดีไดมาหมอข้อมูลข้อซืนนะคะบวกกับพี่บอยอีกทีหนึ่งนะคะต้องขอขอบคุณหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะคะที่ให้โอกาสแอน อรดีได้ขึ้นมายืนบนเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
มาเว้าคือแม่หัวหน้าแต่ว่า
เมื่อนี้เพื่อนบอกว่าเอาแอน อรดีเอาคอนเสิร์ตไปเลยหนึ่งช่วง จัดคอนเสิร์ตไปเลยค่ะกลางสถานีบางซื่อวันนี้มาสนุกกันเต็มที่ในช่วงของแอนก็แล้วกันนะคะผลงานเพลงเมื่อสักครู่นี้คงแสดงแท่งฮักแล้วก็มีอีกหนึ่งผลงานเพลงพิเศษ พิเศษสำหรับคนที่ชอบกินเด็ก